สวัสดีครับ วันนี้จะมาพูดถึงการให้บริการเรื่องการทำหนังสือเดินทางของเพื่อนๆแรงงานสัญชาติกัมพูชานะครับสำหรับเพื่อนๆแรงงานสัญชาติกัมพูชาที่ยังไม่เคยมีหนังสือเดินทาง หรือว่ามีหนังสือเดินทางแล้วแต่หมดอายุ ตอนนี้บริษัทเราเปิดรับให้บริการแล้วสำหรับท่านที่ต้องการทำหนังสือเดินทางเล่มใหม่แบบ VIP สุดๆ ไม่ต้องเดินทางกลับประเทศต้นทางนะครับหลังจากมีประกาศมติคณะรัฐมนตรีมาเมื่อวันที่ สามสิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะฮะสำหรับกลุ่มเพื่อนๆแรงงานที่ยังไม่สามารถดำเนินการทำหนังสือเดินทางได้ทันนะครับรวมไปถึงการลงตรวจตราประทับตาวีซ่าได้ทันช่วงเวลา สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมา ตอนนี้ภาครัฐขยายระยะเวลาแล้วนะครับสำหรับกลุ่มที่ขึ้นทะเบียนใหม่นั้นท่านสามารถดำเนินการทำหนังสือเดินทางสัญชาติกัมพูชา และลงประทับตาวีซ่าให้แล้วเสร็จภายในวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยตอนนี้ครับบริษัทนำคนต่างด้าวมาทำงานในประเทศ Global Event จำกัด เราเปิดรับให้บริการทำหนังสือเดินทางให้กับเพื่อนๆแรงงานสัญชาติกัมพูชาแบบ VIP นะครับไม่ต้องเดินทางกลับประเทศต้นทางเลยนี้นะครับเป็นกลุ่มที่ไม่มีหนังสือเดินทาง หรือว่าท่านมีหนังสือเดินทางเล่มเดิมแล้วแต่หมดอายุ และที่สำคัญนะครับท่านจะต้องมีบัตรประชาชนสัญชาติกัมพูชาแบบใหม่ จึงจะสามารถดำเนินการได้ หากท่านมีแค่ใบเกิดไม่มีบัตรประชาชน ไม่เคยมีหนังสือเดินทางเล่มเก่า ตอนนี้ขอสงวนการให้บริการ งดรับให้บริการกลุ่มนี้ก่อนนะครับ กลุ่มที่ทำได้คือจะต้องมีบัตรประชาชนสัญชาติกัมพูชาแบบรุ่นใหม่ หรือเคยมีหนังสือเดินทางสัญชาติกัมพูชาเล่มเก่า โดยกลุ่มที่ขึ้นทะเบียนใหม่นี้นะครับ บริษัทเราจะรับให้บริการทำหนังสือเดินทางเล่มใหม่ถึงวันที่ ยี่สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้เท่านั้น ภาครัฐให้ท่านดำเนินการให้แล้วเสร็จภายใน สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก แต่บริษัทเราสามารถรับให้บริการท่านได้ถึงวันที่ ยี่สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เท่านั้น ต้องเผื่อเวลาในการตีวีซ่าด้วยนะครับ เผื่อเวลาในการดำเนินการทำหนังสือเดินทางเล่มใหม่ด้วย เพราะฉะนั้นท่านที่มีแผนการที่จะทำหนังสือเดินทางสัญชาติกัมพูชาให้ทันระยะเวลาที่ภาครัฐกำหนด โปรดวางแผนการดำเนินการด้วยนะครับ ตรงนี้สนใจสอบถามรายละเอียดการให้บริการโทรเข้ามาได้ที่ ศูนย์ หก หนึ่ง เก้า ห้า หก สี่ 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 ศูนย์ หก หนึ่ง เก้า ห้า หก สี่ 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 ขอบคุณครับ